สวัสดีค่ะ ชาว PFC ทุกคนก็มาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ หลัง meeting ก็ meeting ครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็ประทับใจมากๆเลย เป็น meeting ครั้งที่ 5 ของ PFC นะคะ ก็เป็น meeting ครบรอบ 3 ปีของ PFC นะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดของพิมด้วยพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเป็นวันที่ 10 เดือน 10 แล้วก็ปี 2010 นี่เอง ก็ รู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากๆเลย อย่างที่พิมเคยโพสต์ไปให้ PFC ได้เห็นกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปอ่านเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้นะ PFC ทุกคนน่ารักมากๆเลย เหมือนกับ ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจแบบว่า ทำงานออกมาดี แถมมีประกวดอีกด้วยพิเศษมากๆเลย มีแบบว่า Melo Dance นะคะ ทุกคนก็มาแบบว่าแสดงความสามารถเต็มที่มากๆ ก็จะได้เห็นแบบ PFC แบบว่าในแบบที่ไม่เคยเห็น เพราะว่าแบบนานๆทีเราจะได้แบบว่าได้ใกล้ชิดกันขนาดนี้ ก็รู้สึกว่าแบบว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณ PFC ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยใน PFC ที่ตั้งใจทำงานให้ออกมาดีขนาดนี้นะคะ สุดยอดมากๆเลย ทีมงาน RS ยังบอกเลยนะคะว่าแบบว่า เป็นโปรจริงๆเขายอมรับเลย แล้วก็ ต้องขอบคุณทีมงาน RS ด้วยนะคะ พี่บอย แล้วก็ พี่ทรายนะคะ ที่มาช่วยดูแลงานให้ ก็ PFC หลายๆ คนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ พิมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่นะตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมไปเนี่ยก็ต้องสู้ๆต่อไปนะ ก็ทำการบ้านให้ครบด้วย อย่าโดดเรียนนะจ๊ะทุกๆคน มันสำคัญมากๆ เพราะว่าอย่างพิมเนี่ยตอนนี้เรียนมหาลัยแล้วในงานเยอะมากๆ แทบไม่ได้นอนเลยไหมขอบตาดำทุกคนเห็นอยู่สูงมากๆเลย ก็ตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนไว้นะคะ ทุกคน การบ้านห้ามขาดนะ ถึงว่ามันจะแบบเป็นอะไรที่แบบว่าคิดว่าเล็กน้อยมากๆ แต่พอเป็นมหาลัยแล้วเนี่ยพิมว่าแบบว่ามันสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราจะได้ฝึกไว้ด้วยนะ ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงแล้ว เดี๋ยวก็ใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ อย่าลืมนะติดตามผลงานสวีทดีด้วย ที่ผ่านมานะคะสวีทดีเพลงฉากเล่นน้ำตาเนี่ยก็ขึ้นอันดับ1ของประเทศไป 3 อาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับที่ 2 อยู่มา 3 อาทิตย์แล้วนะคะ อันดับที่ 2 ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ให้แบบว่าการตอบรับแล้วก็การตอบรับที่ดีขนาดนี้ PFC ไม่มีวันนี้ก็ถ้าไม่มีทุกๆคนก็คงไม่มีวันนี้เนาะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซิงเกิลที่ 3 วันนี้พิมเพิ่งไป fitting มา ชุดน่ารักมากๆเลย อยากจะให้ทุกคนเห็นเร็วๆมากๆ แต่ว่าต้องอุบไว้ก่อนนะคะ ก็ทุกคนก็รอฟังซิงเกิลใหม่ของพวกเราเพลงที่ 3 เร็วๆนี้ได้นะคะ ที่ www.ilovekamikaze.com แล้วก็สามารถอัปเดตข่าวของพิมนะคะ ได้ที่ www.pimmyfanclub.com ที่นี่นี่เอง ไว้เจอกันอีกรอบนะจ๊ะ อยากให้มี meeting อีกครั้งหนึ่งจังเลย ไม่ก็คอนเสิร์ตว่างๆก็มาดูพิมได้นะจ๊ะ มาถ่ายรูปกันอะไรกันเนาะ บ๊ายบาย